มาเที่ยวที่ซีคอนค่ะ ตอนนี้กลับออกมาแล้ว ซีคอนนี่กำลังทำหลังคาให้พวกเรานะคะ ลงจากสกายวอล์กแล้วก็เดินเดินเดินมา ทีแรกร้อนมากฝนด้วย นี่ตอนนี้มีโครงหลังคาแล้ว วิ่งเข้าสถานีสวนหลวงรเก้าค่ะ มาอย่างเร็วเชียว เดินต่อค่ะ เดินมุ่งหน้าไปสถานีสวนหลวงรเก้าค่ะ พี่เขาทำบุญน้องเล่นกีตาร์โชว์น่ารักไหม คนมาเที่ยวซีคอนเยอะนะคะ เราเดินกลับก็จะมีคนเดินสวนลงมาเรื่อยๆ เดินมาถึงใต้สกายวอล์ก เนี่ยค่ะ สวนหลวงรเก้านะคะ ถ่ายจากบนสกายวอล์กไปที่ตัวชานชาลา สถานีสวนหลวงรเก้าค่ะ ตลาดนัด รถไฟศรีนครินทร์นะคะ มีรถเลี้ยวเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ไม่เอารถมาก็ลงรถไฟฟ้าเดินไปไม่ไกลนะคะ ไม่ไกลจากปากซอย โอ้ดูบรรยากาศบนสกายวอล์กนะคะ คนเยอะเลย สถานีสวยงามนะคะ มีน้องๆมาเที่ยวตลาดนัดรถไฟกันแล้วนะคะ เริ่มมากันแล้ว แล้วก็เดินจะมีทางเข้าให้เดินลงจากรถไฟฟ้าสีเหลือง ลงจากสกายวอล์กเนี่ยค่ะ แล้วก็เดินมาตามทางนี้เลย ไม่เปียกฝนด้วย รถไฟดิ่งมาแล้วค่ะ อันนี้กำลังจะเข้า สวนหลวงรเก้านะคะ อันนี้มาจากกรุงเทพค่ะ เอ๊ะ ก็กรุงเทพเหมือนกันเนอะสวนหลวงรเก้า ขบวนนี้ออกจากสถานีสวนหลวงแล้วนะคะ เร็วนะคะไปริ้วๆๆเลย รู้สึกวัยรุ่นเที่ยวกันตอนกลางคืนนะคะเนี่ย มาลืมเลยอ่ะ ตลาดนัดรถไฟแน่นอนค่ะ ยืนอยู่บนสกายวอล์กนะคะ แค่ดูดูผู้คนที่มาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็สนุกแล้วอะค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็มีน้องๆ เดินไปตลาดนัดรถไฟกัน ดูสิฮะ บนสกายวอล์กแล้วข้างล่างก็ยังมีคนเดินไปมาจากซีคอนอีก โอ้ สุดยอดเลยอะค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะมีรถเลี้ยวเข้าไปทางตลาดนัดรถไฟตลอดเลย เยอะมาก น่าสนุกนะคะหลายๆคนคงชอบมาเที่ยวที่นี่กัน ดูสิคะ น่าสนุกจริงๆรถต่อแถวรอเข้ากันเลยอ่ะ สวนหลวงรเก้านะคะนั่งรถไฟฟ้าสีเหลืองมาได้เลยค่ะ มีรถก็ขับรถมาไม่มีรถก็รถไฟฟ้าสีเหลืองเลยค่ะ กำลังจะไปขอตั๋วขึ้นชานชาลาค่ะ คนเยอะนะคะเจ้าหน้าที่ยืนแจกตั๋วเลยค่ะ สถานีสวนหลวงรเก้าค่ะ สำโรงค่ะขอบคุณค่ะ เราก็ต่อคิวสอดบัตร คนเยอะค่ะ ฟ้าเริ่มมืดแล้วนะคะ
เราจะต้องเดินเข้าสวนหลวงรเก้า แต่ทิ้งทิ้งไม่ได้นะถ้าทิ้งก็มาเอาเอาเรื่องได้ ไม่ได้ไม่ถึงขั้น